โรงเรียนเมืองราดวิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ บริหารงานโดย ผู้อำนวยการลำดวนนักดนตรี จัดการเรียนการสอน สี่ หลักสูตร ประกอบด้วย หนึ่ง หลักสูตรวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ สอง หลักสูตรศิลป์ทั่วไป สาม หลักสูตรทวิศึกษา เป็นหลักสูตรที่จัดการเรียนร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคเพชรบูรณ์ สาขาวิชาช่างยนต์ สี่ หลักสูตรทวิภาคี เป็นหลักสูตรที่จัดการเรียนร่วมกับบริษัท ซี พี ออ จำกัดมหาชน สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ ทั้งหลักสูตรทวิศึกษา และหลักสูตรทวิภาคี เป็นหลักสูตรที่เพิ่มโอกาสทางการศึกษา และการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำ ส่งเสริมให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน นักเรียนสามารถนำความรู้มาประกอบอาชีพได้ในอนาคต และการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ทั้งนี้เมื่อนักเรียนจบการศึกษาจะได้รับวุฒิการศึกษาจำนวนสองวุฒิตามหลักสูตรที่นักเรียนเลือก คือหลักสูตรทวิศึกษาได้รับวุฒิการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลาย และวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช จากวิทยาลัยเทคนิคเพชรบูรณ์ และหลักสูตรทวิภาคี ได้รับวุฒิการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลาย และวุฒิประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช จากวิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ โรงเรียนเมืองราดวิทยาคม โดยนางลำดวนนักดนตรี ผู้อำนวยการโรงเรียนได้ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ กับทั้งสองสถาบัน โดยนายทองจันทร์ประทุมโฉม ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคเพชรบูรณ์ เป็นผู้ลงนามในหลักสูตรทวิศึกษา และนายยุทธนา ยุทธนประภา ผู้จัดการฝ่ายความร่วมมือบริษัท ซี พี ออ จำกัดมหาชน เป็นผู้แทนหลักสูตรทวิภาคี มีนายประธานหาดยาว ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบูรณ์ เป็นประธานในพิธีลงนาม พร้อมด้วย คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง และนักเรียน ร่วมเป็นสักขีพยานในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โดมเพื่อศิษย์และชุมชน โรงเรียนเมืองราดวิทยาคม มุ่งมั่นพัฒนา เพิ่มโอกาสทางการศึกษา ให้นักเรียนเป็นคนดี มีทักษะอาชีพ ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง บนพื้นฐานความเป็นไทย และก้าวไปพร้อมกับเทคโนโลยี